เข้ามาที่ YouTube นะครับ ค้นหาอุดรรถบ้านสวยและถูกทุกคัน นะครับ ขึ้นหน้า channel นี้มาครับ กดติดตาม นะครับ กดกระดิ่งและเลือกทั้งหมดนะครับ ท่านก็จะไม่พลาดรถสวยๆจากเรานะครับผม สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับ กับอุดรรถบ้านครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามในทุกช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ YouTube และ Line Application ครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านอย่างสูงเลยนะครับ เราจะนำรถดีๆ คุณภาพครับๆแน่นๆ สภาพสดๆ สภาพนางฟ้ามานำเสนอกับทุกท่านเลยนะครับ ในปีนี้เราก็มีรถสวยๆเข้ามา ให้ท่านได้เลือกชมกันมากมายหลายรุ่นหลายแบบหลายคันเลยนะครับ ท่านใดที่สนใจรักจริงหวังแต่งครับ ขอให้โทรมาคุยกันครับผม ยินดีให้บริการทุกท่านเลยนะครับ โทรมาคุยกันครับ อยากได้อะไรแบบไหนตรงไหนบอกเลยครับ ยินดีเลยครับผม โอเคครับ มาเลยครับ วันนี้นะครับ มาพบกับนางฟ้า SUV สไตล์สปอร์ตคันนี้ครับ เป็น Honda CRV Gen 3 ครับ หรือโฉมที่ 3 ครับผม คันนี้เป็นรุ่น 2.0E นะครับ เครื่องยนต์ 2,000 cc i-VTEC ครับ ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ เป็นตัวท็อป เป็นตัวยอดนิยมที่สุดเลยครับ เป็นตัวที่คนเล่นรถรุ่นนี้แบบนี้หาใช้กันนะครับ สวยงามมากสีขาวมุก ยอดนิยมเลยครับ ปี 2008 ครับผมหรือ 2551 ครับ 2008 แท้ๆเลยนะครับ รถคันนี้ครับ สวยงามครับ ขับเคลื่อน 4 ล้อครับนี่ครับ เห็นเลยนะครับ สวยงามครับ มีสปอยเลอร์โมดูโลอะไรมาพร้อมเลยนะครับ ตกแต่งมาสวยงามเลยครับ รถบ้านแท้ๆครับผม ใช้งานอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามนะครับ ถึงแม้จะเป็นป้ายขอนแก่นก็ตามนะครับ เจ้าของมือที่2ครับผม เป็นแชมป์ hair design ครับ ออกแบบทรงผมครับ เป็นแชมป์มาจากประเทศญี่ปุ่นฮะเป็นคนไทยนะครับ แต่ไปประกวดชนะที่ญี่ปุ่นนะครับ ดูแลมาอย่างดีเลยนะครับ สวยงามมากเลยครับ รถคันนี้ ตัวถังโครงสร้างเดิมบางทุกจุดเลยนะครับ ไม่มีชนล้าน%นะครับ มีชนยินดีรับคืนเลยครับ ชมสภาพได้เลยนะฮะ นางฟ้าคันนี้ครับ ยางสภาพใหม่กริบเลยนะครับ ชมเลยครับผม ดอกหนาเต็มเลยครับ ยางปี 2018 ครับ แต่สภาพนี่ใหม่ๆเลยครับ ใช้ได้ยาวเลยนะครับ ขอบอกเลยครับ สวยงามมากครับ รถคันนี้ เดิมบางทุกจุดจริงๆครับ มีชนยินดีรับคืนเลยนะฮะ บอดี้สวย สีจัดอยู่ในเกณฑ์ 96% เลยครับ สภาพสีแทบไร้ริ้วรอย แทบไม่มีริ้วรอยใดๆเลยนะครับ แทบมองไม่เห็นเลยครับ สีเต็มสวยทั้งคันเลยครับ ขามุกดูดีมีสกุลมากเลยครับ นิยมมากๆเลยนะครับ รถตัวนี้เป็นทรงสปอร์ตครับ รถอเนกประสงค์ครับผม สวยงามหมดจดทั้งคันเลยครับ ไปชมกันต่อเลยนะครับ ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ มาชมสภาพภายในกันเลยครับ ภายในสวยสดงดงามเลยครับ ขอบอกเลยนะครับ รถสภาพแบบนี้อายุขนาดนี้ชมได้เลยครับ ระบบแอร์ดิจิตอลนะครับ ปรับแยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้ครับ เครื่องเสียงจอเต็มบลูทูธครับผม ผมเชื่อมต่อฟังเพลงจากโทรศัพท์อยู่นะครับ พวงมาลัยสวยกริบเลยนะครับ เลขไมล์ครับผม เลขไมล์คันนี้วิ่งมาเพียง 180,000 กิโลเองนะครับ ว้าวๆเลยนะครับ รถเข้าศูนย์บริการ service ดูแลมาอย่างดีครับ พวงมาลัยสวยครับ multifunction ครับ มีระบบ cruise control นะครับ นี่ครับ ชมเลยครับแอร์แบ็กคู่เบรก ABS นะครับ อันนี้ปรับเครื่องเสียงครับ ปรับเสียงตรงนี้ได้เลยครับผม สวยงามมากเลยนะครับ สภาพภายในสวยกริบเดิมๆครับผม เบาะเดิมๆครับ เบาะหนังแท้ครับ มาจากห้างแบบนี้เลยครับ เบาะหนังแท้สวยงามสภาพเดิมๆครับผม รถไม่โทรมไม่ช้ำเลยแม้แต่น้อยนะครับ แอร์แบ็กฝั่งซ้ายนี่ครับคอนโซลสวยๆเลยครับผม สวยงดงามมากเลยนะครับ หัวเกียร์แป้นเกียร์สวยกริบ งดงามมากเลยนะครับผม สะอาดสะอ้านมากครับ ยอดเยี่ยมเลยครับ ไปชมกันต่อเลยครับ แผงประตูสวยสดใสมากเลยนะครับ ปุ่มสวิตช์ ชัดเจนครับ ไม่มีเลือนไม่โทรมเลยนะครับ ตัวหนังสือคมเลยครับผม ชมได้เลยนะครับ ตัวหนังสือนี่คมๆเลยครับ ระบบ Cruise Control ใช้งานได้ปกตินะครับ นี่ผมกดให้ดูครับ นี่ครับ ไฟสีเขียวจะขึ้นนะครับ ผมทดลองทดสอบแล้วครับ ล็อกความเร็วได้อัตโนมัติครับ ปกติทุกอย่างครับ นี่ปรับเครื่องเสียง ปรับได้หมดครับผม มัลติฟังก์ชันครับ ตัวหนังสือคมครับผม ไม่โทรมเลยครับ รถสวยๆเดิมๆเลยครับผม ชมได้เลยครับ สภาพเบาะสภาพภายในครับ เบาะหนังแท้จากห้างมาแบบนี้ครับ สภาพเดิมๆครับ ให้ดูกันแบบชัดๆเลยนะฮะ เยี่ยมเลยนะครับ สภาพแบบนี้ครับ บรรยายด้วยภาพไปเลยนะครับ ชมความสวยเลยครับ สภาพยอดเยี่ยมมากนะครับ SUV อเนกประสงค์คันนี้ครับผมตัวท็อปเลยครับ เครื่อง 2,000 นะครับ ขับ 4 ครับ โอเคครับ ไปชมกันต่อเลยครับ แผงประตูสวยงามทุกบานเลยนะครับ ปิดแน่นๆเลยครับ สวยครับผม คอนโซลสวยนี่แอร์แบ็กครับ แอร์แบ็ก2ลูกครับ ซ้ายขวาครับ แอร์แบ็กคู่ครับผม เล่ม Honda คู่ไม้คู่มือ อยู่เลยนะครับ อยู่ครบถ้วนเลยครับผม เยี่ยมเลยครับ ชมได้เลยนะครับ ชัดเจนครับ น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นี่เพิ่งถ่ายเลยนะครับ ถ่ายมาแล้วเรียบร้อยครับ ท่านใดเอาไปใช้งาน ใช้ได้เลยยาวๆเลยครับผม ไม่ต้องทำอะไรอีกแล้วนะครับ ของหลงของเหลว ถ่ายมาเรียบร้อยครับ อีกหมื่นสองหมื่นกิโลค่อยว่ากันนะครับ เอาไปใช้งานได้เลยครับ ไม่ต้องทำอะไรสักบาทสักอย่างเลยครับ สภาพเบาะสวยๆมาแบบนี้ครับ ชัดเจนครับ ให้ดูแบบชัดๆเลยครับ ความสวยนะครับ ความสวยความสดของรถคันนี้นะครับ สวยงามมากนะครับ ในกล่องนี้สามารถชาร์จแบตได้นะครับ มีปลั๊กต่อเรียบร้อยเลยครับ สภาพเยี่ยมมากครับ หรูหราเลยครับ งดงามเลยครับผม เดี๋ยวผมสาธิตการพับเบาะให้ดูนะครับ รถอเนกประสงค์ครับ พับเบาะแบนราบได้ครับ มีตัวดึงตรงนี้ครับ สามารถพลิกเบาะได้ครับผม นี่ครับ เป็นลักษณะนี้ครับ พับได้ทั้งหมดทั้งแถวเลยนะครับ รถอเนกประสงค์ครับ ขนข้าวขนของได้เลย กว้างขวางเลยครับ น่าใช้งานมากเลยนะครับ ยอดเยี่ยมมากเลยนะฮะ โอเคครับ ไปชมห้องท้ายกันต่อเลยครับ ท้ายสวยงามเลยครับ เป็นเอกลักษณ์ครับ สไตล์แบบนี้ครับ ไฟทงไฟท้ายสวยๆเลยครับ ชมได้เลยนะครับ สวยใสปิ๊งเลยครับผม งดงามนะครับ มีสปอยเลอร์โมดูโลมาด้วยนะครับ ชุดแต่งโมดูโลมาด้วยครับ อย่างเท่เลยนะครับ ได้โมดูโลด้วยนะครับ เปิดท้ายกันเลยครับ ชมเลยครับ ห้องท้ายกว้างขวางสวยงามครับผม รถเดิมๆครับ ไม่มีชนล้าน%นะครับ โครงสร้างเดิมทุกจุดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ชมได้เลยครับ โครงสร้างเดิมไม่มีชนล้าน%ครับ มีชนยินดีรับคืนเลยนะครับ ทุกขอบทุกสันทุกซอกทุกมุมเดิมๆครับผม ตัวชั้นวางของชั้นบนนี่มีมาด้วยเลยนะครับ ชั้นบนนี่ให้วางน้ำหนักได้10 กิโลครับ นี่ครับ สามารถพับกงพับเก็บได้ครับ นี่ครับ ยอดเยี่ยมเลยกว้างขวางครับสะอาดสะอ้านเลยครับ ห้องท้ายสวยงามยางอะไหล่พร้อมครับ รถใช้น้ำมันล้วนๆเลยนะครับผมไม่เคยติดแก๊สครับ ว้าวๆเลยนะครับ สภาพดีมากรถบ้านคันนี้ครับ ยอดเยี่ยมจริงครับ โอเคครับ ไปชมห้องเครื่องกันเลยครับ ภาษีนะครับ เดือนเมษายนเลยนะครับ รถดูแลมาปกติทุกอย่างครับ ต่อภาษีเป็นปกติทุกอย่างครับผมรถบ้านแท้ๆครับ ชมหน้าตาความหล่อเลยครับ หน้าตาหล่อเหลา คมคายมากครับ ไฟหน้าไฟตัดหมอกสวยกริบเลยนะครับ รถหน้าตาเดิมห้องเครื่องเดิมสนิทเลยครับ ไม่มีชนล้าน%นะครับ มีชนยินดีรับคืนเลยนะครับ ทุกสันทุกขอบทุกซอกทุกมุมเดิมๆครับผม เพจครบสติกเกอร์ครบทุกอย่างครับ ชมได้เลยนะครับ รถเดิมๆครับ โครงสร้างเดิมทุกจุดเลยครับ สติกเกอร์ครบทุกจุดทุกสิ่งอย่างครับ ฝากระโปรงเดิมๆครับผม เครื่องยนต์ครับ i-VTEC 2,000 cc ครับ ฟังเสียงได้เลยนะครับ เสียงเพราะมากเลยครับ เดินนิ่ง เดินเบา เสียงเพราะ เดินดีนิ่งสนิทครับ เครื่องสดสดแห้งๆครับ ไม่มีเยิ้มไม่มีหยดเลยนะครับ รับประกันเลยครับ สภาพเครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างสมบูรณ์ครับ ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นครับ แหลกพวงมาลัย ใช้งานได้ปกติทุกอย่างครับ สมบูรณ์แบบเลยครับ เอาไปใช้งานได้เลยครับผม ไม่ต้องซ่อมแม้แต่บาทเดียวเลยนะครับ รถคันนี้ สวยงาม มีเสน่ห์มากเลยครับ บันไดข้างมีมาพร้อมเลยครับ ยางสภาพสวยกริบเลยฮะ เป็นตัวท็อปด้วยครับ ขับเคลื่อน4ล้อ ขับขี่ดีมากครับ ขับแล้วจะรู้สึกความมั่นใจความสบายรีแลกซ์ครับ เดินทางใกล้ไกล สบายมากเลยครับ สีขาวสวยยอดนิยมจริงๆครับ ตัวนี้ครับ หายากครับ สปอยเลอร์มาพร้อมเลยครับ โมดูโลเลยครับผม รถมีเสน่ห์มากครับ เอาไปใช้งานได้เลยครับ ขับใช้งานได้เลยฮะ รถคันนี้ครับ อเนกประสงค์จริงๆเลยครับ เรามีบริการขับส่งทั่วไทยเช่นเดิมนะครับ ท่านใดสนใจติดต่อมาตามหมายเลขด้านล่างได้เลยครับ รถอเนกประสงค์คันนี้น่าใช้งานมากครับ ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ โอเคครับผมกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ เข้ามาที่ YouTube นะครับ ค้นหาอุดรรถบ้านสวยและถูกทุกคันนะครับ ขึ้นหน้า channel นี้มาครับ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งและเลือกทั้งหมดนะครับ ท่านก็จะไม่พลาดรถสวยๆจากเรานะครับผมสำหรับช่องทาง Facebook นะครับ กดค้นหารูปแว่นขยายนะครับ ใส่ข้อความอุดรรถบ้านสวยและถูกทุกคันนะครับ กดปุ่มไลค์นะครับ เพียงเท่านี้ครับผม